อ่ะเรื่องที่จะเล่าคือน้ำตกเอราวัณ จำได้ว่าอันนี้น่าจะอยู่เกือบชั้นบนๆนะ ไม่แน่ใจว่าชั้น7หรืออะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้น้ำมันแรง แล้วมันก็มีโขดหินโขดหินโขดหิน ผมก็ ไปเที่ยวกับตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อน ตอนนั้นเหมือนไปกับเพื่อน ยังเด็กประถม หรือว่าตอนโตแล้วไป กับทางบ้านหรือไปคนเดียวเอาเป็นว่าตรงนี้เริ่มเลือนต้องนั่งระลึก เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เสียหลักเพราะว่าน้ำมันแรงมาก พอเราเดินไปช่วงที่น้ำมันพัดแรง พอเสียหลักเนี่ยจากยืนใช่ไหม โดนน้ำพัดแบบ ล้มเป็น ไม่เป็นท่าเลยในน้ำ แล้วปรากฏว่าน้ำมันก็ดันผมไป ค้างอยู่ตรงไหนรู้ไหม ก้อนหิน มันจะมีก้อนหินใหญ่พอประมาณอยู่ แล้วนึกในใจว่าโอ้ต้านแรงน้ำไม่ไหวจะออกจะขึ้นไงเนี่ย แต่มันเดชะบุญตรงว่า คือใต้น้ำเดี๋ยวต้องบอกว่าน้ำตกเนี่ยบางครั้งมันแบบ มันจะตรงนี้แบบจากชั้นบนลงล่างใช่ไหม มันไหลมาไหลมาแล้วก็ค่อยๆไหลลงไปเงี้ยแต่ข้างบนมันก็สูงนะพอนึกออกใช่ไหม ผมไปติดตรงระหว่างแง่งหินสองก้อน นึกในใจ น้ำแรงยังไม่สามารถพลิกตัวขึ้นมาได้ แล้วเดี๋ยวจะขาดใจตายทำไง ปรากฏมันเป็นบุญเป็นอะไรยังไงไม่รู้มันบังเอิญ ไอตอนที่โดนพัด น้ำพัดกระแทกตัวล้มไปเนี่ย จมูกผมและหน้าผมอะ มันไปอยู่ระหว่างซอกหลืบของหินสองก้อน ไอ้ซอกหลืบเนี่ยมันเป็นที่น้ำแบบน้ำตกอะ มันมีช่องอากาศอยู่ นะครับ ช่องอากาศอยู่ ตรงที่จมูกผมไปอยู่ค้างไอ้ระหว่างก้อนหินเนี่ย ปรากฏเอ้ย นึกว่าตายนึกว่าจะตายแล้วน้ำมันแรงแล้วพลิกตัวยากอะไรก็อะไรยาก ถ้าสู้แรงน้ำไม่ไหวก็หมดสิทธิ์ลุกขึ้นหรือโผล่น้ำข้างบน ปรากฏไอ้ตรงข้างล่างนี่มันเป็นอะไรรู้ไหม ช่องโหว่ ของอากาศ ผมก็ จมูกหน้าเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นพอดี ใต้น้ำ แต่น้ำก็ไม่ถึงกับลึกอะไรมาก เอาสิตอนนี้พออยู่ตรงนี้เอ้ย มีอากาศให้หายใจ เอารอดตาย ก็ยังคิดนะคิดเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์หรือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือน มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น หรือก็เป็นความบังเอิญก็ตอบยากนะ ก็ พอติดตรงนี้ปุ๊บมีไอ้ช่องอากาศหายใจ ผมก็สูดให้เต็มปอดเลยตรงนี้แล้วก็ค่อยๆตั้งสมาธิ ว่ามันมาติดอย่างเงี้ย จะหลุดออกไปได้ไง สุดท้ายก็เกิดปัญญาเหมือนเดิม น้ำก็พัดแรงพัดแรงอัดเข้ามา ผมก็เอาแหละเดี๋ยวต้องใช้แรงฮึด มัน ฮึดครั้งแรกๆก็เหมือนไม่ไหว ตอนนี้ ก็พยายามใช้มือดันหิน ขาเนี่ยก็เริ่มเอาเข้ามาแบบใกล้ๆตัวแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวจะทำยังไงให้เราต้องตั้งตัวยืนให้ได้ ให้คอและส่วนบนของตัวเนี่ยโผล่เหนือน้ำไม่งั้น ถ้าล้มไปอีกทีแล้วแบบ ลุกขึ้นไม่ได้ตายได้เลยที่น้ำตก ปรากฏว่า ก็ใช้ปัญญาอิคิวซัง ออกแบบคิดก่อนเดี๋ยวจะลุกยังไง เดี๋ยวจะทำยังไงจะดันหินดันตัวให้ขึ้นยังไง ปรากฏว่า มัน แตกแขนงความคิด แล้วก็ทำให้ผมแบบต้องแบบเข้าไปนั่งยองๆก่อนนะ เดี๋ยวใช้พลังแบบดันเต็มที่แล้วก็พุ่งขึ้นให้ได้ให้เร็ว แล้วก็ต้านกับแรงน้ำให้ได้ ปรากฏว่า บางครั้งก็อยากจะใช้ว่าเดชะบุญแล้วกัน มันรอดมาได้แบบ เฉียดฉิว นึกว่าจะขาดใจตายก่อนที่จะ ต้านแรงน้ำขึ้นมาได้แล้ว เนี่ยก็คืออยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ใครมีลูกมีหลานมีอะไรก็แล้วแต่นะ ไปเล่นน้ำไปทางน้ำเนี่ย มันมีอันตรายอย่างนี้นะ
พี่มีอีกอย่างหนึ่งพี่ จะเตือนสุภาพว่า ถ้าลงไปอะถึงจะใจจะขาดหรือจะยังไงก็ช่างอะขอให้ตั้งสติให้ได้อะอย่างเดียว
อืม
ถ้ายิ่งดิ้นยิ่งจบไวเลยถ้าเราลงไปแล้วรู้สึกว่าผมเราติดหรืออะไรก็ช่างในใต้น้ำลึกๆหรือว่าผมพันอะไรให้ตั้งสติอย่าดิ้นถ้ายิ่งดิ้นเรายิ่งหายใจยิ่งสำลักน้ำเรายิ่งเรียบร้อยเลยถ้าสำลักน้ำน้ำเข้าจมูกปุ๊บก็คือจบเลย ต้องตั้งสติให้ได้อะก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายนั่นแหละคือสุดๆเลยดันออกมาให้ได้อะใช้รวบรวมกำลังให้ดีอะ
อืม
ออกมาให้ได้ ถ้าไม่มีสติสติเตลิดก็คือจบเลยถ้าใต้น้ำนะ เรียบร้อยเลย
แล้ว น้องบิ๊กฟัง จุดที่เป็น น้ำตกเนี่ย ก็ทำให้คนว่ายน้ำไม่แข็งหรือต้านแรงไม่ได้ตายได้ก็มีจริงไหม
ใช่น้ำไหลเชี่ยวๆผมมันแรงแล้วมันว่ายสวนน้ำมาไปได้ขนาดว่าเทพสุดๆนะแบบว่า ว่ายน้ำระยะแบบ สัก ห้า20 เมตร30 เมตรเนี่ยภายในแค่ไม่ถึงนาทีอย่างเงี้ยยังต้านน้ำแรงน้ำแบบน้ำที่ผมไปเล่นกันแทบไม่ไหวเลยมันว่ายสวนเนี่ย ถ้าอยู่บนผิวน้ำอ่ะ พอได้แต่ถ้าลงไปใต้น้ำ ใต้ก็ต้องใต้ถึงดินเลยอะ
อืม
ใต้นั้นมันจะไปได้แต่ถ้าระหว่างกลางๆนะ ระหว่างดินกับพื้นน้ำอย่างน้ำสูงสัก8 เมตรอย่างเงี้ยเราอยู่ระหว่างกลางเนี่ยปิว แต่ถ้าอยู่บนผิวน้ำว่ายบนผิวน้ำเนี่ยไปได้สวนได้ทวนน้ำได้แต่แล้วก็ใต้ต้องใต้ ถึงดินเลยอะต้องติดพื้นไปเลยอย่างนั้นนะได้อยู่แต่ถ้าอยู่ระหว่างกลางยังไงก็ปิว
อืม
แต่ถ้าลงถ้ามุดน้ำอีกอย่างหนึ่งถ้าลงไประดับแค่6 เมตรเนี่ยหรือ10 เมตรเนี่ยเราลงไปใต้เนี่ยเมื่อก่อนชอบลงไปจับโคลนแข่งกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าใครลงไปแล้วเอาโคลนขึ้นมาได้อย่างงี้ก็จะเท่หน่อยเก่งหน่อย
อืม
ถ้าระดับสัก6 เมตร7 เมตร8 เมตรถึง10 เมตร12 เมตรเนี่ยหูดับ หูมันจะอื้อเลยมันนั่นแหละเหมือนในที่นั่นเรียนวิทยาศาสตร์นั่นแหละ หูมันจะดับมิ้งแบบว่าหูแก้วหูมันจะแตกอ่ะ ถ้าลงไประดับแค่ประมาณ6
อืม
เมตรเนี่ยถึง10 เมตรเนี่ยแก้วหูมันจะแตกมันจะดับเลย หูเนี่ยมันจะปวดปวดในหูเลยมัน เหมือนที่เรียนนั่นแหละแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วความกดอากาศหรืออะไรเขานั่นแหละความดันอะไรนั่นแหละ
อืม แรงดัน
หูจะแตกใช่แรงดันถ้า6 เมตรลงขึ้นไปเนี่ยหรือ10 เมตร12 เมตรเนี่ยหูจะอันนี้แหละต้องนี่แหละหูจะแตก
คุณมะนาวหวานสองถามว่า ถ้าว่ายน้ำไม่เป็น จมน้ำต้องทำอย่างไร ครับผมแนะนำก่อนนะนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีบุญญาฤทธิปาฏิหาริย์ นึกถึงพญานาคครับขอความช่วยเหลือท่าน ส่งอะไรมาก็ได้ช่วยเรา อย่างที่ ตรง ไอ้ประเด็น น้ำเนิ้มอะไรเนี่ย คือ คำว่าว่ายไม่เป็นนี่ มันจริงๆมันไม่ควรจะลงจริงไหมน้องบิ๊ก
แต่ผมเคยช่วยคนเนี่ยแหละไอ้คลองนี้ก็ช่วยหลายครั้งนะคนที่จมน้ำเนี่ย
ก็ได้บุญได้บุญสาธุ
มากอ่ะเขาจะเกาะ เขาจะเกาะถ้าเราไปช่วยอย่างเงี้ยเขาจะเกาะเรานะระวังระวังถ้าคนว่ายน้ำไม่แข็งใช่เขาจะเกาะเขาจะเกาะเราเขาจะตกใจ
แน่นเลย ล็อกแน่นเลย แล้วจะพาตายไปด้วย
ใช่ไอ้คนที่จมน้ำมันตกใจทุกคนนะที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ที่ว่ายน้ำไม่เป็นมันจะตกใจมันจะเกาะเราพาเราจมมันถ้าไม่แข็งต้องไม่แข็งครับไอ้คนนี้ไม่เป็นไอ้คนนี้ไม่แข็งด้วยไปด้วยกันเลยทั้งคู่แหละเกาะกันสำลักน้ำถ้ามันสำลักอย่างเดียวอะแต่ถ้าเราช่วยนะผมก็ช่วยอะถ้าแบบเขาตกใจเนี่ยจมแบบจมแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเงี้ยเราไปอะเรามุดลงไปใต้น้ำแล้วอย่าเพิ่งไปเกาะคอเขาแบบที่เขาสอนใช่ไหมไปต้องไปล็อกคอด้านหลังอะถูก ล็อกคอให้เขานอนหงายเงี้ยเราก็ล็อกคอเราก็ว่ายไปเนี่ยผมเคยช่วยหลายคนละ ล็อกคอแล้วก็พาเขาไปเราล็อกเราเข้าด้านหลังเขาเงี้ยเราเอามือล็อกคอเงี้ยเราก็ว่ายน้ำไปข้างเดียวนะลอยหรือหงายท้องไปเงี้ย มันใช่อยู่แต่ว่าถ้าเจอคนจมน้ำจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปเกาะเขาเขาดิ้นเขาเกาะเราอยู่ละ
อืม
เราต้องมุดลงไปใต้น้ำพี่แล้วช่วยดันตัวเขาพยุงตัวเขาขึ้น แล้วก็ขึ้นมาหายใจแล้วก็ลงพยุงตัวดันเขาขึ้นถ้าเขาเกาะเราอ่ะมีโอกาสถ้าคนไม่เก่งนะ ถ้าคนไม่เก่งก็ช่วยได้แต่เราต้องมุดลงไปใต้ไประยะเนี่ยเราก็มุดลงไปช่วยดันเขาขึ้นก่อนดันเขาพยุงเขาดันเขาขึ้นอ่ะจากขาเขาอะ ดันให้เขาหายใจได้เราก็โผล่ขึ้นมาได้เราก็ช่วยเขาได้เป็นระยะระยะเรื่อยๆอะก็รอคนช่วยต่อ หรือถ้าว่านี้ก็ช่วยได้แต่คนมันตกไอ้อะมันจะเกาะคอเราดีเรื่องของเรื่อง ถ้าเขาไม่เกาะก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ใช่
คุณลอรี่ถามว่าเคยเห็นผีโพงไหม ผมว่าผมเคยเห็นครั้งหนึ่งนะ แถวสวนที่ผมมา ทำบ้านเล็กๆเนี่ย เคยเห็นแต่ว่าเขาก็พอเห็นว่ามีคนมาเห็นส่องไฟเขาก็เดินหลบหนีไป แต่ ผีโพงเขาว่าจะมีแสงที่ปลายจมูกเขียวๆใช่ไหมคุณบิ๊ก ราตรีสวัสดิ์ครับคุณมะนาวหวานนอนหลับฝันดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาปกปักคุ้มครองนะ บอกใครไม่ต้องไปดึงปลุกมาอีกนะ <laughs> เหลืออีก18นาทีลงไหล อย่างอะไร ผีในน้ำผมก็เคยเจอ ผีบนบก ถ้าเราไม่คิด เรื่องผีเรื่องอะไรนี่ก็ความกลัวจะลดน้อยหายลงไป แต่เมื่อใดที่คิดเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดดันอยู่วังเวงคนเดียวแล้ว ตอนนี้ก็ดับเบิลขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ คุณกัลยาหลับหรือตื่นหรือยังครับคุณกัลยา เดี๋ยวเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวมา อนุโมทนาบุญแล้วก็ อุทิศแผ่ส่วนบุญ ให้สรรพจิตวิญญาณนะครับ อย่างคุณบิ๊กกับผมเนี่ยคิดว่าเป็นอย่างนี้มันยังไม่ถึงที่ตาย ยังมีบุญอยู่ มีบุญได้อยู่ จึงรอด บางคนนี้ทางน้ำนี้ตายง่ายๆเลยสังเกตไหม
เกือบรอดมาได้พี่แต่ก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้บอกใครนะไปกันประมาณ 20 แต่ไม่ได้บอกใคร
แม่เนี่ยคนบอก อ่ะ
กลัวไม่ได้บอกเขาแต่เตือนเขาว่าถ้าลงไปโดนน้ำเชี่ยวอย่างเงี้ยไปให้ตั้งสติแล้วสวนออกมาให้ได้เงี้ยถ้าใจจะขาดก็ต้องสุดๆนั่นแหละสุดๆแค่ไหนก็แค่นั้นแหละก็นั่นแหละน้ำมันพัดอะใต้น้ำอะ ก็จะถือว่ามีบุญอยู่แต่ก็ไม่บอกเขากลัวเสียฟอร์ม
อืม
พอรอดออกมาได้ก็ไม่ได้บอกใครนะกลัวเสียฟอร์มไงแล้วก็เก็บมาคิดคนเดียว
อืม
ไม่กล้าบอกเขาเดี๋ยวจะบอกไปว่า <laughs> ผมจะไปติดอยู่ผมมันก็ติดเหมือนกันนั่นแหละติดไม้ไผ่ติดอะไรใต้น้ำอะแต่ผมดิ้นเนี่ยดึง
อืม
<laughs> ผมดึงออกสลัด <laughs> เอาจนได้อะ บอกไม่ได้เดี๋ยวเสียฟอร์มกลัวอายเขา <laughs> คนที่
อืม อ่ะ มาท่องคาถาเปิดภพภูมิกันสักรอบหนึ่งนะครับ ท่องตามผมไปนะ เปิดภพภูมิตาทิพย์ นะมะพะทะ จตุระภูตานัง อาคัจฉายะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิติ วัตตโพ อาคัจฉาหิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด สหัสเนโต เตโชทิพพจักขุ วิโสธายิ ต่อไปคาถาแม่พระแม่ธรณี เมอะมะอุ แม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย โปรดจงช่วยลูกด้วยเถิด ลูกขอพึ่งบารมีแม่ธรณี ขอบารมีแม่ธรณี จงทำให้ลูกจุดๆๆคิดเอาเองครับผม ต่อไป เรามาตั้งจิตอุทิศแผ่บุญกุศลนะครับ บุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ตั้งแต่ต้นกัปต้นกัลป์ ต้นชาติต้นภพ จะร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดี และที่จะทำต่อไป ด้วยอานิสงส์ผลบุญ ทั้งหลายนี้ เราขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสาธุสาธุสาธุ และกุศลผลบุญทั้งหลายนี้ ขอ แผ่บุญไปให้ ภูตผี ที่ข้าพเจ้าผู้จัด ได้เอ่ยถึงได้เล่าถึงแล้วก็ที่มีคนมาเล่าด้วย นะครับ ขอให้ท่าน ได้เลื่อนภพเลื่อนภูมิ ไปสู่สุคติสัมภัยไปยภพเมื่อถึงเวลาไปได้แล้ว ขอให้มีความสุข ความเจริญแล้วก็ เป็นมิตร อะไรที่อาจจะดูเหมือนก้าวล่วงกันไป ในผู้จัดแล้วก็กับผีวิญญาณก็ ขออโหสิกรรม ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดกับทุกคนนะครับผม โดยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอกราบบุญบารมีพระพุทธเจ้าพระบรมพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า อันมีทั้งหมด108บรมครูปู่ฤาษี พ่อปู่พญาเหล็กไหล ปีกแมงทับพญาเหล็กไหลเงินยวง พ่อปู่เหล็กไหลทุกๆอย่างทุกองค์ ขอให้ สิ่งดีๆบารมีของสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะอยู่ในสากลจักรวาล หรือในพิภพ จะอยู่ในศาสนาใดก็ตาม ขอบารมีบุญทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงอำนวยอวยชัยทุกคน FC ในช่องเล่าเรื่องผีรวมทั้งตัวผม มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จสมหวัง ในทุกสิ่งที่ตั้งใจ แล้วก็คนภัยคนผ่านไปไกลร้อยยศพันโย